สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่แสบนะครับ
สวัสดีครับ
ได้รับเกียรติจาก หมอเสือเนาะวันนี้เนาะ ให้หมอเสือแนะนำตัวหน่อยครับสักหน่อยครับ
อ๋อชื่อเสือครับชื่อจริงอภิชัยครับเป็นตอนนี้เป็นหมออยู่โรงพยาบาลสารคามครับเคยเรียนกับ
ครับผม
พี่แสบตอนม.6 ครับ2016
เคยเรียนด้วยกันมาหมอเสือเป็นยังไงชีวิตในวัยเด็กช่วงประถมเป็นคนเรียนดีไหมหรือยังไงครับ
ก็เรียนกลางๆครับเพิ่งแต่ว่าบังเอิญสอบได้ตอนห้องกิฟตอนม.1ครับก็เลย เจอเพื่อนที่
อ๋อตอนแรก เรียนที่ไหนตอนแรกเรียนที่ไหนครับ
ตอนแรกอยู่อนุบาลร้อยเอ็ดครับ
อ๋ออยู่อนุบาล101แล้วทีนี้เรามาสอบได้ห้องกิฟเต็ด101วิทยาลัย
ครับ
ทีนี้เป็นไงครับพอสอบได้แล้ว
ก็ มีเพื่อนช่วยสอน วิธีเรียนให้ครับก็เลย
ตอนนั้น
ครับ
แล้วมีการเรียนพิเศษเยอะไหมตอนนั้นครับตอนม.1 ถึง 3เนี่ย
ก็เรียนเยอะอยู่ครับตอนนั้นแต่ว่าส่วนใหญ่เรียนแบบคณิตกับพวกภาษาอังกฤษครับ
อ๋อเรียนคณิตกับภาษาอังกฤษ แล้วทีนี้มาม.4
ครับ
เนี่ยเป็นไงครับทีนี้ม.4 ก็มีการสอบเปลี่ยนห้องอีก ถูกไหมครับตอนม.4 แล้วเป็นไงครับตอนสอบ
ตอนสอบก็ตื่นเต้นอยู่ครับ <laughs> ไม่ค่อยเหมือนที่คิดเท่าไหร่ครับ
ตื่นเต้นตลอดว่างั้นถ้าตอนสอบนี่
ครับ
ดูคุณหมอเสือนี่เป็นคนอารมณ์ดีนะผมว่านี่หัวเราะตลอด แล้วทีนี้เราก็เลยสอบได้ห้องเก่งสุดเลยล่ะใช่ไหมครับ ตอนม.4
อ๋อ ครับห้อง18ครับตอนสมัย
ห้อง แล้วตอนนั้นห้อง18ก็คือห้องเก่งสุดปัจจุบันไม่ทราบว่าห้อง18เหมือนเดิม
ไม่รู้เป็นกี่ห้องนะ
ตอนนี้ไม่รู้กี่ห้อง
มีบอกไหมครับ
ทีนี้พอสอบได้ปุ๊บมีการเตรียมตัวยังไงเรียนยังไงทีนี้
อ๋อตอนขึ้นใหม่ๆม.4ใหม่ๆมันเนื้อหาเยอะกว่ามต้นเยอะอยู่ครับก็เลย
ครับ
ปรับตัวยังไม่ได้ไม่ค่อยได้เลยครับช่วงแรกเพิ่งมาได้ตอนแบบจะจบม.4ขึ้นม.5อะไรอย่างเงี้ยครับมารื้อเรียนใหม่หมดเลยครับ
ครับ แล้วทีนี้มารู้จักกับผมได้ยังไงครับทีนี้
<laughs> ตอนจะสอบเอ็นครับพอดีมันมี ของโรงเรียนมันจะมีเหมือนทดสอบ mock up test
ครับ
เป็นข้อสอบเอ็นให้ทำจับเวลาแล้วทีนี้วิชาฟิสิกส์ทำได้ไม่ค่อยดีครับ ทีนี้เห็น
ตอนนั้นคือทำไม่ค่อยดี
ครับทีนี้เห็น
ครับแล้วเป็นยังไงทีนี้ครับ
มีเพื่อนเพื่อนที่เรียนห้องเดียวกันก็เลยแนะนำลองมาเรียนกับพี่แสบดูอะไรครับเออ
ใครเขาเป็นคนแนะนำหมอนนท์บอก
ก็เลย <laughs> นนท์ครับนนท์ครับ
หมอนนท์เนาะปัจจุบันนี่เป็นหมอเหมือนกัน <laughs> ก็พยายามติดต่อเขาอยู่จะมาสัมภาษณ์เหมือนกันกับหมอเสือนี่แหละ หมอนนท์ไปโกหกไอ้หมอเสือว่ายังไง
รู้สอบเรียนไม่ใช่ ก็คือยังมีเทคนิคทำข้อสอบอย่างเงี้ยนะครับว่าแบบให้เวลา คือประหยัดเวลาในการทำข้อสอบครับไม่ค่อยเบิ่นเบอร์มากเพราะว่าตอนทำข้อสอบผมชอบ คิดบางครั้งแบบคิดเยอะเกินไปครับบางทีแบบข้อเวลาทำข้อสอบ ข้อสอบเข้าอย่างนี้มันบางทีมันก็ต้องบริหารเวลาด้วยครับอืม
ทีนี้พอมาเรียนกับผมเป็นยังไงบ้างครับตอนนั้น
แบบก็จะมี ก็ พี่แสบก็จะมีแบบเทคนิค ของพี่อะครับว่าทำให้แบบ <laughs> อย่างข้อหนึ่งผมใช้5 ถึง 7 นาทีในการทำนี่ถ้าสมมติ มองแบบมุมพี่แสบก็ประมาณ3 ถึง 4 นาทีครับมันก็ประหยัดเวลาไปได้เยอะ
มันก็จะประหยัดเวลา
พอ ครับ
มากขึ้น ทีนี้หลังจากมาเรียนด้วยกันแล้วเราก็ไปสอบเนาะมันโครงการอะไรซีเพิร์ดหรือเปล่าหรือโครงการอะไรนะที่คุณหมอเสือติด
อ๋อตอนนั้น สอบ MD 02สมัยนั้น
อ๋อ MD02 MD02 ก็รอบแรกก็ติดเลย
อืมครับ
ทีนี้มีการเตรียมตัวยังไงเผื่อน้องๆเขาอยากรู้ว่า หมอเสือเนี่ยอ่ะ วิชาอื่นด้วยล่ะไม่จำเป็นต้องเป็นวิชาที่มาเรียนกับผมมีการเตรียมตัวยังไง ตอนนั้น
อ๋อ ถ้าเป็น ผมแบ่งวิชาเป็นจำกับวิชาคำนวณนะครับถ้าเป็นแบบ คณิตฟิสิกส์อย่างนี้ผม ไม่ผมรู้สึกว่ามันเป็นทักษะมันต้องหาคนสอนครับก็เลยแบบส่วนใหญ่เวลาเรียน
อ่ะ
เอ่อ2 ปีมห้ามหกก็จะเรียนหนักไปทางแบบคณิตกับฟิสิกส์แบบ
อืม
70%เลยครับแล้วก็
ครับ
พวกวิชาจำชีวะภาษาไทยสังคม ก็ แบบว่าซื้อหนังสือมาอ่านเก็บเอาครับเพราะว่ารู้สึกว่ามัน มัน <laughs> คือนี้ผมไม่รู้ว่าถูกไหมแต่ว่าผมคิดว่าจำไปตอนนี้มันก็จะลืมตอน
อ๋อเออถ้าจำตอนนี้ก็จะใกล้สอบก็ลืมอยู่ดี
ใกล้ๆสอบ ครับ เข้าใจ เข้าใจตอนนี้ก็ลืมแต่ว่าพวกวิชาคำนวณมันทำได้แล้วมันก็จะทำได้ไปเรื่อยๆครับ
อ่า อ๋อมันเป็นคล้ายๆกับวิชาทักษะเราฝึกไปเราก็ได้เลยอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
อืมอืม แล้วทีนี้พอไปเรียนชั้นมหาลัยเป็นยังไงครับในการปรับตัวเหมือนกันกับมปลายไหม
ไม่เหมือน มหาลัย คือตอนมปลายผม นอนถ้าแบบรู้ เรื่องปัจจัยพื้นฐานก็มปลายผม อ่านหนังสือเยอะมากๆแต่ว่านอนพอครับแล้วก็
อ่านกี่ทุ่มถึงกี่ทุ่มกี่โมงถึงกี่ยามส่วนใหญ่วาง
ตอนนั้นแบบไม่ได้นับเวลาครับเพราะว่าง ว่างอ่านเลย <laughs> กลัวกลัวสอบไม่ติดมากครับสมัยนั้น
คือเรามีเป้าหมายจะไปสอบหมออยู่แล้วใช่ไหมหรือยังไงห
อ๋อ
รือมีอาชีพอื่นที่คิดว่าอยากเป็นอยู่แล้ว
ก็อยากสอบหมออยู่แล้วครับตอนนั้น
อ๋ออยากสอบหมออยู่แล้วก็คือวางแผนหมออย่างเดียวเลย
ก็เลย ครับ <laughs> ก็เลย
อื ม
สมัยนั้นก็ ถ้าโดยเฉลี่ยประมาณ เรียนพิเศษ ทุ่มถึงสองสามทุ่มแล้วก็กลับมา2
ครับ
ทุ่ม4 ทุ่มนอนประมาณ5 ทุ่มครับนอน5 ทุ่ม6 โมงเช้า ครับ
อืม
นอนเยอะอยู่ครับสมัยนั้น <laughs> วันละ 8 ชั่วโมง
ครับ
ครับไม่ได้กินกาแฟด้วย
ทีนี้พอไปเรียนหมอเป็นยังไงครับทีนี้ไปเรียนหมอเป็นยังไง
<laughs> บอก มันช่อง <coughs> มันแบ่ง3 ปีแรกกับ3 ปีหลังแล้วกันครับ3 ปีแรกมันจะเป็น
สามปีแรกเป็นยังไง
มันเรียนคล้ายๆมปลายอยู่ครับแต่ว่ามันจะเป็นแบบเน้นอ่านเองซะเยอะครับเพราะว่าไม่มันไม่มีเรียนพิเศษแล้วแล้วก็ไม่มีใครมาสอนแบบ
อื
ละเอียดอยู่แล้ว
ม
ก็ ส่วนใหญ่จะเป็นเรียนเป็นบล็อกสอบเดือนละรอบอะไรเงี้ยครับ4 สัปดาห์สอบรอบหนึ่งอะไรเงี้ยครับก็ ถ้า <laughs> ส่วนใหญ่ผมแบบบริหารเวลาไม่ดีเพราะแบบอยากเล่น อยากไปเล่นกีฬาอยากเล่นอย่างอื่นด้วยครับก็
อืมอืมอืม
จะมาหนักตอนท้ายครับไม่ค่อยได้นอนเท่าไหร่ครับ
ในช่วง3 ปีแรก
ครับ
แล้วทีนี้3 ปีหลังเป็นไง
ของ3 ปีหลังมันจะเป็น มันมันจะเป็นเหมือนการทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยครับ ก็ ปีสี่ปีห้าก็จะเป็นมีสอบย่อยๆอยู่ครับแต่ว่า
ครับ
น้ำหนักของการสอบมันจะน้อยลงเยอะครับเน้นไปทางการทำงานครับส่วนปีหกก็จะเป็นเรียนแบบ เรียนน้อยมากครับเรียน20 เปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบฝึกทำงานเหมือนเป็นหมอจริง
อืมแล้วทีนี้ตอนเรียนนี่กลัวผีไหมเราเป็นคนกลัวไหมหรือยังไง
ๆ <laughs> กลัวอยู่ครับ <laughs> กลัวครับกลัว
กลัวใช่ไหม อ่ะแล้วเรียนผ่านไปได้ยังไงตอนเรียนที่เรียนกับอาจารย์ใหญ่อะไรพวกเนี้ย
อ๋ออ๋ออ๋ออาจารย์ใหญ่ผมมองว่าเป็นก็เป็นเหมือนอาจารย์คนหนึ่งครับคง
อ๋อเราไม่ได้กลัวตรงนั้นไม่ได้กลัวตรงนั้น
ไม่ได้มาหลอกอะไร ครับ
แล้วทีนี้จบเสร็จปุ๊บมาทำงานเนี่ยเป็นยังไงทีนี้พอเรียนจบ
<laughs> โอ้ตอน ผมเรียน โรงพยาบาลศรีนครินทร์มันเป็นโรงเรียนแพทย์นะครับวิธี
ครับ
เออคือจำนวนคนไข้มันน้อยครับแล้วก็เคสส่วนใหญ่จะเป็นเคสแบบซับซ้อนมากๆครับแบบเป็นเคสระดับแบบอาจารย์ดูรุ่นพี่ดูอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ
แต่ว่าข้างนอกจะเป็นเคสแบบค่อนข้าง ซับซ้อนน้อยกว่าครับแล้วก็ เออจบออกมาถูก รู้สึกว่าเขาคาดหวังสูงกว่าตอนอยู่ตอนที่เรียนอยู่เยอะอยู่ครับต้องปรับตัวเยอะอยู่ ครับ
อื
อืม
ม ปัจจุบันถือว่างานหนักไหมอาชีพหมอ
<laughs> หนักอยู่ครับ
วันหนึ่งวันหนึ่งหมอเสือนี่เป็นสาขาวิชาอะไรลืมถามตอนเนี้ย
อ๋อตอนนี้เป็นหมอทั่วไปครับแต่ว่าพลิก
เอาเป็นหมอทั่วไป
ครับปีหน้าไปพลิก วอร์ด ortho ครับกระดูกครับ
จะเป็นหมอกระดูกปีหน้า
ครับ
แสดงว่าก็เรียนต่ออยู่ตอนเนี้ย
ก็ <laughs> มันเหมือนแบบอยู่ ก็เหมือนรอไปเรียนต่อกระดูกครับ
ไปต่อที่ไหนครับ
ปีต่อไปครับยังไม่แน่ใจเหมือนกันครับแล้วแต่ว่าอีก2 ปีข้างหน้าจะได้ไปที่ไหนครับ
ทำไมไปเลือกหมอกระดูกหรือยังไงหรือมีความชอบส่วนตัว
อ๋อ <laughs> ชอบมาตั้งแต่ชอบ ชอบอนาโตมีมาตั้งแต่มปลายครับแล้วก็
อ๋อ
ตอนเรียนปีสองที่เรียนบล็อกอืมกอสก็ชอบบล็อกนี้ที่สุดครับแล้วก็ ขึ้นปีสี่ปีหกก็ชอบวอดกระดูกที่สุดมันตรงไปตรงมาดีครับมันมีแบบการคำนวณวัดมุมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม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  โอ้ก็เลยชอบในส่วนตรงนั้น
<laughs> ครับ
อ่ะสุดท้ายแล้วให้คุณหมอเสือฝากสำหรับน้องๆที่อยากไปเรียนคณะแพทย์หรือคณะอื่นให้ผมหน่อยว่าเตรียมตัวยังไงตั้งแต่ตอนไหน
อ๋อ
ฝากสักหน่อย
จริงๆ สอบเอ็นผมไม่แน่ใจว่าสมัยนี้มันเป็นระบบอะไรแล้วแต่ว่า
อ่าครับ
โดยรวมก็คิดว่า เตรียมตัวสอบมันก็คล้ายๆกันครับแล้วแต่ว่าคนเรามันถนัดไม่เหมือนกันนะครับ
ครับ
ก็ ต้อง จริงๆนอกจาก เรียนหนังสือเรียนพิเศษแล้วก็
ครับ
น่าจะต้อง คือผมชอบต้องคนรีวิววิธีการเรียนของตัวเองเรื่อยๆครับว่าแบบ มันได้ผลหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับถ้าไม่ได้ผลก็ต้องปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ เพราะฉะนั้นจริงๆอ๋อ
คำว่ารีวิวในที่นี้หมายถึงยังไงครับน้องๆเขาจะได้เข้าใจ
อ๋อสมมติถ้าสมมติให้เห็นภาพอย่างเช่นผมเรียน อย่างเช่นเรื่องพี่แสบก็คือผม ทำข้อสอบไม่ได้คือมันก็ต้องมีการ test อยู่เรื่อยๆครับว่า สมมติจากเวลาปุ๊บฟิสิกส์เราทำไม่ดีต้องมาคิดแล้วก็มาคิดแล้วว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่เทคนิคเราไม่ดีหรือว่าความรู้ basic เราไม่ดีหรือว่า basic เราดีแล้วแต่ว่าเทคนิคการทำภายใต้เวลาจำกัดมากๆมันไม่ดีเลย
อืมอืม
ตอนนั้นผมคิดว่าแบบหรือว่า แล้วก็ดูคือผมตอนนั้นก็พออธิบายว่าได้ว่าทำไมข้อนี้มันถึงผิดทำไมข้อ choice นี้ถึงถูกอะไรแบบแต่ว่าใช้เวลานานเกินไปอะไรครับแต่ว่า
อืมอืมอืม
อืม แต่เวลาทำข้อสอบจริงคือเราเลือก choice เดียวแล้วก็ตอบไปเลยครับ
ครับมันไม่ได้มีช่วงวิเคราะห์
ของผมก็เลยมา ครับ
อืม
ของพี่แสบก็แบบช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ครับก็คือ
ขอบคุณมาก
ผมก็เลย <laughs> ว่า มองเห็นคำตอบก็ตอบเลยครับไม่ต้อง คือ ถ้าไปหาเหตุผลข้อสอบไม่ได้ถามเหตุผลเรา <laughs> ครับ
อืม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  โอเควันนี้ก็ขอบคุณหมอเสือมาก ที่แวะมาให้สัมภาษณ์ ทีนี้ถ้าสมมุติว่ามียังไงไปเรียนหมอกระดูกมาแล้วอีก2 ปีข้างหน้าเราอาจจะมีการอัปเดตกันอีก ยังไงก็ฝากหมอเสือหน่อยนะครับ
ครับ
สำหรับวันนี้รบกวนหมอเสือแค่นี้ครับผมขอบคุณมากครับผมครับ
ครับ ครับขอบคุณครับพี่แสบสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ